ใช่ใช่ครับใช่
ถ่ายรูปเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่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 
ใช่ไหม ใช่ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เด่น พี่เด่น เอาเสียมนี่จอบนี่ก่อน
สมบัติ สมบัติ ใช่ใช่ อยู่นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
เดี๋ยวบอกนี่ข้างๆ เนี่ย
นี่แหละ นี่แหละ
โอเคเลย มาถ่ายรูป
เสร็จแล้ว เอามาฝังไว้ เรื่องตะกอนถูกต้อง
โอ้โห มีแค่นี้
มีแค่นี้จ้ะ
มีแค่นี้แหละ
เราเอามาฝังไว้แค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆ